ครับท่านผู้ชมรายการขิงแก่อโรคยาสามัญประจำบ้านนะครับ ท่านนั้นท่านที่ติดตามอยู่อยากจะได้หนังสือที่หน้าจอนี่นะครับนะฮะก็ส่งจดหมายมานะครับ เขียนถามมาด้วยก็ได้ว่าอยากจะให้อาจารย์หรือเราชาวคณะช่วยตอบว่าเป็นอะไร จะมีโอกาสใช้สมุนไพรหรือว่าเอาอาหารเป็นยารักษายังไงนะครับ จดหมายมาที่บริษัทวิทยุโทรทัศน์ดาวเทียมจำกัดสองห้าสามเก้าอาคารอิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าวชั้นหก ซอยลาดพร้าว แปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบสาม ถนนลาดพร้าวแขวงเขตวังทองหลางกทมนะครับหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์นะครับ หรือจะร่วมแสดงความคิดเห็นก็ เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับแล้วก็ เราจะนำมาออกอากาศนะ
วันนี้มีจดหมายฉบับหนึ่ง
มาจากไหน
มาจาก
สัตหีบ
สัตหีบ
เออ
จังหวัดชลบุรี ท่านเป็น นาวา
นาวา
นาวานาวาเอก
นาวาเอกเป็นทหารเรือ
อ่า
นาวาเอก
ทหาร
วินัย ตระ เภาพง ตระเภาพงมาจากสัตหีบ ค่ายกรมหลวงชุมพร
ครับ
ท่านบอกอาจารย์ที่เคารพผมได้ติดตามรายการอโรคยาจากโทรทัศน์ดาวเทียม ท่านรู้สึกชื่นชมท่านอาจารย์เป็นอย่างยิ่ง ผมเป็นโรคเกาต์
อ่าอ่า
ท่านบอกท่านเป็นโรคเกาต์ หนึ่งเดือนแล้ว หมอให้ยาแผนปัจจุบันมาก็คือยาลดกรด ยูริก แล้วก็ยาแก้ปวด ซึ่งผมเองก็ไม่นิยม เพราะกลัวว่าผลข้างเคียงที่ไม่รู้ว่าจะได้โรคอะไรเพิ่มขึ้นมาอีก แต่พอท่านอาจารย์แนะนำให้ดื่มน้ำลูกเดือยผมก็ดีใจ และผมก็ดื่มตามที่อาจารย์บอก ท้ายสุดนี้ผมขอรับหนังสือ สิ่งที่หมอเรียกว่าโรคหนึ่งเล่มแล้วก็ขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ขอแสดงความยินดี นาวาเอกวินัย อาจารย์
ดื่มมาได้เดือนนึง หรือเพิ่งจะดื่ม
ครับ คือยาลดกรดยูริกเนี่ยมันมีผลต่อกระเพาะกินไปนานๆกระเพาะก็พัง
ถ้ากินนานเพราะจะพัง
พังมันกัดกระเพาะไง
ครับ มันกัดกระเพาะ
มีกรดกัดกระเพาะ
ทีนี้ไอ้น้ำลูกเดือยเนี่ย อาจารย์ลองบอกอีกสักครั้งหนึ่งสิว่ามันจะเกิดประโยชน์อะไรกับ คนที่มีอาการเกี่ยวกับไอ้กรดยูริกเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
ครับ
มันมันมีทั้งแคลเซียมแมกนีเซียมนะ
คือมันหลายอย่างนะครับประโยชน์มันเนี่ย ได้ประสบการณ์ตรงกับผมอะเมื่อสมัยหนุ่มๆผมเคยเป็นผู้บริหารโรงพยาบาล แล้วก็หมอรอบตัวเนี่ยเยอะ ปรากฏว่า วันหนึ่งผมเป็นเกาต์ก็คือเราจะออกกำลังวิ่งวิ่งไปมันมันปวดปวดกระดูก นะครับตรวจก็เจอว่าเป็นโรคเกาต์ เสร็จแล้วหมอก็ ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าให้ยาให้ยาลดกรดยูริกไม่ได้
อืม
เพราะว่าเป็นโรคกระเพาะอยู่ด้วย
อืม
นะครับถึงแม้ว่าตอนนั้นจะเป็นหนุ่มฟิตออกกำลังประจำเลยนะ แต่ว่า อืมพอเหมือนก็เราไม่มีหนทางแล้วบังเอิญว่าภรรยาผมเนี่ยอาจารย์สุชานีเป็นนักโภชนบำบัดอยู่โรงพยาบาลเดียวกัน
พอเจอเจอรักโรงพยาบาล
เจอกันที่อื่นแต่ว่า มาทำงานอยู่ที่เดียวกันด้วยคืออันนี้เป็น
<laughs> ทำงานเดียวกัน
อีกจ็อบหนึ่งก็มาใช่ครับก็มาทำด้วยกัน
อีกจอบหนึ่งนะ อ่า
เธอก็ทำลูกเดือยอารมณ์เดียว
อ่า
หมายความว่าเมนูเจ็ดวันเนี่ยมีแต่ลูกเดือย
ให้กิน
ให้กิน
เออ
สลัดลูกเดือยยำลูกเดือย
เออ
ต้มลูกเดือยข้าวต้มลูกเดือย
เออ
นะแกงแกงส้มลูกเดือย
เออ
อะไรพวกนี้นะครับคือทุกอย่างเนี่ยแทนที่จะใส่ผักใส่ลูกเดือยหมดเลย
ลูกเรือยังหมดเลยเออ
ลูกเดือยอารมณ์เดียวเจ็ดวัน
เออ เจ็ดวัน
ปรากฏหายเลย ใช่ครับนี่ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจแรงบันดาลใจ
กินสามมื้อเริ่มมื้อเดียว
โอ้โหลูกเดือยอารมณ์เดียวนี่คือไม่มีสิทธิ์นอกใจเลยนะครับทุกมื้อที่กินอ่ะจะอาหารว่างอะไร
เหรอ ต้อง จะต้องเจอลูกเดือย
ลูกเดือยต้มน้ำตาลอะไรลูกเดือยตลอด
โอ้โห
เจ็ดวัน
ทีนี้ อาจารย์เป็นอย่างนี้ เขายังไม่ค่อยทราบแน่ชัดคือบางทีบางครั้งเราก็บอกเขาบอกว่าน้ำลูกเดือยเนี่ย เราควรจะต้มให้มันเป็นเหมือนกับไอ้น้ำข้าวต้มน้ำข้าว
น้ำข้าว ครับ อ่า
แล้วเราก็ดื่มแต่น้ำเข้าไป
ครับ
ส่วนเนื้อลูกเดือยนั้นไม่ต้องกิน
อันอันนี้
ต้มต่อต้มต่อ
เออ
คือนี้เรามาค้นพบทีหลังว่าการดื่มแต่น้ำลูกเดือยมันหายเร็วกว่าเพราะมันดูดซึมง่าย
เออ
ถ้าเรากินกากไปด้วยมันจะช้า เพราะว่ากากมันก็ไปดึงยากลับคืนมาอีก
อ๋อฉะนั้น
แล้วมันก็เปลืองด้วยคือต้มให้น้ำมันค่อยๆออกมาเราจะได้โดสยาที่พอดีดูดซึมง่ายส่วนเนื้อที่เหลือเราก็ใส่น้ำเติมไปใหม่เคี่ยวไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม อืม อืม
จนมันกระทั่งมันหมดนะครับ
จะ
แล้วตอนหลังเนี่ยมีคนมีปัญหาเกี่ยวกับไตปวดหลังเนี่ย ก็เพิ่มสูตรใช้ลูกเดือยสองส่วนถั่วขาวหนึ่งส่วนเข้าไป
อืม
หรือจะใช้สูตรนี้มาแต่แรกถ้าท่านหาถั่วขาวได้ก็ได้มันก็ลดกรดยูริกได้เหมือนกัน
อืม
นะครับล้างหินปูนได้ได้ดี นะครับแต่ที่เราไม่พูดถึงบ่อยๆเพราะว่าถั่วขาวมันหายาก
อืม เออเดี๋ยวนี้หาง่ายแล้ว
เว้ย ถ้าหาง่ายนะใช้ลูกเดือยสองส่วนถั่วขาวหนึ่งส่วน
หาง่าย หาง่ายแล้ว
กรดกรดยูริกทุกแห่ง
อืม
บางทีแม้กระทั่งมันขึ้นตานะกรดยูริกเนี่ย
อืม
หินปูนไปเกาะตาแล้วก็กลายเป็นเป็นต้อต้อหิน ต้อลมอะไรพวกเนี้ย นะครับซึ่งมันน่ากลัวต้อกระจกอีก นะครับ
เอาถั่วขาวผสมเลยหนึ่งส่วน
หนึ่งส่วนลูกเดือยสองส่วน
ฉะนั้นก็ตัดปัญหาเลยนะอาจารย์นะ
ครับ ครับ
ไม่ต้องคุณไม่ต้องไปทำอย่างอาจารย์หรอกที่จะว่า
ลูกเดือยอารมณ์เดียว
ทำไม
<laughs> ลูกเดือยอารมณ์เดียวเนี่ยไม่ต้องหรอกครับ
เขาอยากทำก็ให้เขาทำก็ได้แต่เขาเคยมี
ไม่ใช่มันมันมันสับสนเขาต้องการจะหาย
ไม่แม่
อ่า
ถ้าเราไปบอกกัน
บ้านเขาไม่เก่งอ่ะใครจะนั่งคิดเมนูลูกเดือยโดยไม่ซ้ำกันเจ็ดวันอ่ะ
เออ
ใช่ไหม
เห็นไหม <laughs> มีได้คนเดียว
<laughs> แล้วก็กินได้ทุกวัน
ทุกวันโอ้เมียสั่งนะอาจารย์ไม่กินได้เหรอ
อ๋อ อร่อยไม่อร่อยต้องกิน
โอ้แต่เขาทำอร่อย
อ่า
รอดรอดตัวไปตรงนี้ตรงไม่ต้องกล้ำกลืนฝืนน้ำตาไหลพรากอะไรเงี้ยนะอืม
เออ
ฉะนั้นก็บอกไปยังท่านนาวาเอกนะ
วินัย
ใครบอกอ่ะ สวภาค
เอาคนละคน
อ้าว
คนนี้อยู่นาวเอกวินัยอยู่นี่
อ๋อคนละคนอยู่นี่
เอ้ผมผิดหรือพี่ผิดอ่ะ
อ๋อ วินัย
อ้าว
วินัย
ก็ผมจำได้พี่ยังเถียงผมอีก
นาวาเอกวินัยอันนี้มันสาวภาคผม
ครับ
อ้าวก็ก็ก็พี่มันต้องฟังที่เมื่อกี้
ไป ทีนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับ
อ่า
ก็บอกกันให้ทราบไว้ว่า ท่านจะใช้สูตรถั่วขาวก็ได้กับ ไอ้
ถั่วขาวหนึ่งส่วนลูกเดือยสองส่วนผสมลงไป
ลูกเดือยก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าอย่างนี้เนี่ยมันก็จะแรงขึ้น
ครับ
นะมันก็จะเร็วขึ้นแต่ถ้าหากว่าคิดว่า เอาระยะยาวนานที่ท่านสามารถจะรับทานได้เนี่ยก็คือน้ำลูกเดือย
ครับ
อย่างเดียว กินเข้าไปเลยต้มกินเข้าไปเลยนะ ผมก็ต้มกินของผมอยู่เรื่อยที่บ้านผมเวลานั้นผมมีครบนะ
คือ
ถั่วเขียวผมก็มี
อ่า
มันช่วยเรื่องกระดูกด้วยกระดูกจะไม่บางไม่เปราะแตกง่าย
อ่า อ่าแล้วก็ถั่วขาวก็มี ลูกเดือยผมก็มี
ครับนี่แหละ
คือมีเอาไว้ไงผมก็รับทานสลับของผมอยู่เรื่อย
คือของพวกนี้มันต้องมีติดบ้าน
อ่า
ไม่ใช่มีแต่คอมพิวเตอร์ติดบ้าน
อ่าอันนี้ติดบ้านแล้วเป็นประโยชน์
ตู้ซัก เครื่องซักผ้าอะไรประมาณนี้นะ
นี่แล้วเวลานี้เนี่ยผมรับทานสลับนะอาจารย์นะ โยเกิร์ตกับน้ำมันมะพร้าว
ครับ
เจ็ดวัน แล้วพอหลังจากเจ็ดวันแล้วผมก็รับทานโยเกิร์ต กับมะนาว แล้วก็นมสด แล้วก็ไอ้น้ำหวาน
แล้วแล้ว
น้ำผึ้ง
บูบอย
อ่า
น้ำหวานได้ครับ
เจ็ดวันอย่างละเจ็ดวันสลับกัน
ครับ
อย่างนี้จะเป็นไรป่ะ
ก็ยิ่งดี
ดีอ่ะ
ใช่ครับเพราะมันจะรักษาจุลินทรีย์ในท้องเราไม่ให้ขาดตกบกพร่อง
อ่า
คือจุลินทรีย์ตัวดี
อ่า
มีไว้แล้วมันดีเพราะว่า มันทำให้ คือวันข้างหน้าเนี่ยเวลาเรามีเม็ดเลือดขาวมันจะไม่ผิดปกติ
อืม
แต่ถ้าจุลินทรีย์ในตัวเราเนี่ยมันมันผิดเดี๋ยวฝ่ายฝ่ายร้ายมันขึ้นมามั่งเราก็ต้องส่งฝ่ายดีไปปราบเนี่ยร่างกายเราจะแปรปรวนง่าย
อืม
จุลไอโยเกิร์ตนมสดน้ำผึ้งมะนาวเนี่ยมันจะส่งจุลินทรีย์ตัวดีไปอยู่ในท้องเราตลอดเวลา
อืม
นะครับแล้วเราก็จะไม่ค่อยป่วยด้วยเชื้อแบคทีเรียลงท้องลงกระเพาะลงไส้อะไรเงี้ย
อืม
นะครับแล้วก็
แล้วไอ้น้ำบูบอย สี่อย่างนี้ต้องกินเย็นและกินเช้าเริ่มเหมือนกัน
กินตอนเช้าผมกินเช้า
กินเช้ากินเช้ามันก็จะทำให้ไม่ค่อยอ้วนถ้าไปกินเย็นมันอาจจะอ้วนง่าย
อ้วนอ๋อก็กินเช้าตลอดไปเลย
ครับ
กินเช้ารู้สึกกินแล้วมันไม่ค่อยหิวไม่ไม่หิวข้าว
สามวันเจ็ดวัน ไม่หิวข้าวไม่กินข้าวเช้าเลย
ครับ
ไม่ค่อยกินข้าวเช้า
อ่า
ไอ้มื้อเช้านี่อาจารย์มากินข้าวไม่เหรอนี่ก็ไม่กินข้าวเช้าเลยนะ
เอาอันนี้มันเป็นมีโปรตีนมีวิตามินบีมันได้กรดอะมิโนไปเลี้ยงสมองเลยไง
มีอยู่ครบแล้ว
ได้แล้ว
ครบแล้วเด็กถ้ากินได้แบบนี้ไม่ขาดสารอาหาร
เช้าไม่กินข้าวก็ได้ไปกินตอนเที่ยง
ใช่ครับคือบางคนกินแต่ข้าวแต่ว่ามันขาดโปรตีนขาดวิตามิน บี หนึ่ง บี สาม บี หก บี สิบสอง วิตามินซีเนี่ยมันก็ไม่สามารถไปสร้างกรดอะมิโนเลี้ยงสมองได้เด็กก็สมองเสื่อม
อ่า อ๋อ
แต่ถ้าชุดเนี้ยวิตามินโปรตีนสร้างกรดอะมิโนครบถ้วน
อ่า
นะครับ มันได้ประโยชน์กว่า
เนี่ยนี่ เวลานี้ผมทานสลับกันเนี่ยพอเจ็ดวันผมก็เปลี่ยน
แล้วเดี๋ยวนี้ทั่วโลกก็ตื่นตัวนะครับคือไม่ค่อยคือไม่เชื่อเรื่องนมแล้วนมสมัยใหม่นี่มันเป็นนมที่แย่มาก
มันมันมันไม่ไหวเลย
มันดึงสารที่มีประโยชน์ออกไปหมดแล้วเหลือแต่น้ำน้ำนมน้ำล้วนๆแต่สีขาว
อ่า หาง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 นมเลย
หางนมเลยอ่าใช้คำนี้ถูกต้องเลยนะครับ
เออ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 
ซึ่งเราไปเรียกว่านมพองมันเนย
ที่แท้ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
นมเนยก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
มีแต่เชื้อโรคติดมา
โอ้โหเออเชื้อโรคไป
เชื้อ เชื้อโรคจากแม่วัวซึ่งมันเต้ามันอักเสบเพราะว่าเอานมมันมาเยอะแล้วมือคนไปทำหรือว่าเครื่องมือเครื่องมือเนี่ยมันก็ติดเชื้อได้
อ่าหรืออยู่ตรงเนี้ย ไม่โดนอ่ะ อ่า
เชื้อก็มาอยู่ในนมถึงจะ sterile แล้วก็ไม่หมด
โอ้
นะครับ
เอาเป็นเรื่องน่าสนใจช่วงนี้พักสักครู่ครับ